ค่ะ อยู่พี่อยู่พี่เขานี่อย่าใช้เขานี่เขานี่ โอ้ยหยังบาดนี่
โอ้ย โอ้ย กบนะคะขุดด้วยมือตัวเองนะคะถือด้วยมือตัวเองมึงได้ล่ะ
วันนี้นะคะนำทีมโดยคุณแม่สุภัตตา คุณนายท่านนายกการคันตินันนะคะ
มา ค่ะ
คุณนายนิตยา คุณแม่นิตยา โชควิวัฒน์วณิชค่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านนาสมัยค่ะแล้วก็
นาสมัย
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ ค่ะทีมงาน
มาหาปู
มาลงพื้นที่
หาหอยค่ะ
ดูวิถีชาวบ้าน ของชุมชนนาสมัยนะคะ มา คุณแม่สุภัตตา อยากมาหาหอยหาปูนะคะตอนนี้ขุดปูด้วยตัวเองคุณแม่โชว์หน่อยค่ะ
ค่ะ ได้ ทำได้ตัวเองค่ะ
คุณแม่สุภัตตาขุดด้วยตัวเองเลยได้ปูหลาย
ไม่ค่อยเยอะ
ค่ะ
หลายตัวแล้วค่ะ
นะคะไม่ค่อยเยอะค่ะ
เดี๋ยวกำลังจะไปต่อนะคะจะไปต่อดูอีกว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ
เข้ามา อย่าไป
มีหอยด้วยนะคะ
อันนี้แค่เพิ่งลงมานะคะเนี่ยได้แค่นี้นะคะ
เพิ่งลงมาก็ได้แค่นี้นะคะ
อันนี้ให้เจ้าของพื้นที่
ค่ะดิฉันก็ผู้ใหญ่บ้านอาสมัยนะคะ ก็อยู่ตามวิถีชาวบ้านนะคะหาอยากหากิน วันนี้ก็ขอบคุณทางคุณนายและก็ทีมงานนะคะ ท่านรองนายกที่ได้มาดู วิธีการทำมาหากินของชาวบ้านค่ะ ของตำบลนาสมัยว่าแต่ละวันเนี่ยเขาทำยังไงหอยกว่าเราจะได้มาเนี่ยต้องหายังไงกบกว่าจะได้มาเราต้อง หายังไงเราถึงจะได้ตัวนั้นมาทำประกอบอาหารนะคะ วันนี้เราจะได้รู้ว่าการดำรงอยู่ชีวิตการดำเนินชีวิตของชาวบ้านนะคะเป็นอยู่ยังไงคอยติดตามชมนะคะ
ค่ะ
เย้
ค่ะเอ๊ะ
ระวังระวังระวัง ไล่ไล่ กับเหล้า
เหลือมัวได้ก็ได้ตัว
เดี๋ยวคุณแม่พี่น้องเอา
มานะคะว่าต้องเสียต่างๆมาได้ ที่กันมากว่าหนูมานี่นั่นนี่มาคนละ
ปูได้แล้ว
ก็น้อยไปใส่คือบ่เห็นมื้อเช้านี่ถามหาอยู่ปลาก็บ่ตื่น
ไปดองให้นายกการใส่ส้มตำ
ปลาก็นอนบ่ตื่นก็น้อยก็บ่เห็น
เพิ่นกินอยู่ค่ะ ดองปู ใส่ส้มตำ
เห็นทุกคน
บักหอยบ่ในดังกวักนี่
ก็บอกอยู่เด้เมื่อวานเว้ากันและเด้
บอก นี่เด้เมียน
คืนเว้ากันแล้วคือบ่มา
เห็นแล้วบ่
ไอ้ได้แถวดีเนาะ
หลายอยู่
โดนไปแล้วนี่ตัวหนึ่ง
แม่นบ่เด้
โอ้ยสงสารจัง เอาไว้นี่ก่อน
อ้าวถ่ายหน่อย
นี่เขากำลังเอาหอยนี่ค่ะ
เนี่ยหอยเนี่ย
นี่
อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ไงตัวที่สามค่ะ
ทำด้วยตัวเอง
นี่ค่ะ
ทำด้วยตัวเองค่ะ
ระวังดำหอยกาบนะคะ
หอย
คนอยากมากกว่าใครไปยืนแล้วกินน้ำแล้วแม่นิดร้อนแล้ว
คนพุ่มหมู
โอ้ยพอแล้วได้เยอะเลยนะ
คนเผาหม พอแล้วเยอะแยะค่ะตัว
เจ็ดตัวหนึ่ง
เขียดจะนาใช่ไหม
หนึ่งนะคะเขียดอีโม่ค่ะ
ตะโม่ค่ะ
อีโม่เหรอแม่
เขียดอีโม่
เอาไอ้ใส่ปากเล็กหน่อยเห็นบ่อยากเล็กหน่อยว่าวบ่
ค่ะ แมน
ให้พูดเก่งใช่ไหม
เออเดี๋ยวเอากลับให้น้องปันปัน
ว้า
หลานพูดไม่เก่งเดี๋ยวจะเอากลับไปให้หลานนะคะ
ทำด้วยตัวเองนะคะ
อันนี้ก็จะ ขุดไปอย่างนี้นะคะ วิธีการหามันก็จะไปเจอแบบนี้
ฝังอยู่ในดิน
เนี่ยมันจะฝังอยู่ในดิน
นี
จะเจออย่างนี้
่ ผู้ใหญ่บ้านเจอแล้วลูกใหญ่เหมือนกัน
แล้วก็เคาะๆนะคะ อันนี้คือวิถีชาวบ้านของพี่น้องชาวตำบลนาสมัย หาอยู่หากินค่ะหอยกาบ
เราก็ยังอยาก
หอยประเภทนี้มันจะไม่ขมนะ
มัน
มันจะมันเนี่ยค่ะขุดไป
เออตัวเล็ก
มันจะอยู่ตามขอบๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นลำห้วย เวลาน้ำมันลด หอยมันก็จะ เข้าไปอยู่ในดินตรงพื้นที่ มันชื้นมันชุ่มนะคะเนี่ยถ้าขุดไปมันก็จะ เจออย่างเงี้ย นี่แหละค่ะหอยอันนี้ถ้าตามตลาดหรือว่าตามเนี่ยเราเรียกหอยกาบแต่ว่าถ้าเนี่ยก็คนที่เขาไม่รู้จักก็คล้ายๆหอยแมงภู่นะคะเนี่ยคล้ายหอยแมงภู่
อุ้ย
มันก็จะมีไซส์ตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวใหญ่ค่ะเจอแล้ว
เนี่ยอันนี้ก็คือหอยหมูเนาะ
หอยสับหมู
หอยปากหมูนะคะอันเนี้ย
เอาเหรอ คิดว่าหอยกาบเหมือนกัน
เป็นหอยที่ใหญ่มาก นะคะ
โอเค
มันก็จะ หาเข้าไปแล้วก็จะเนี่ย
อะไรอีก เอา
อย่างเงี้ย
เจออีกแล้ว
ค่ะในนามตัวแทนของ ในพื้นที่นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านรองนายกกนิกา ตันตสิรินะคะแล้วก็คุณนายท่านรองนายกประพล แล้วก็คุณนายท่านนายกนะคะ ที่ท่านได้มา มา ศึกษาแล้วก็วิถีชีวิตของชาวบ้านเรานะคะ ท่านอยากรู้ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยชาวบ้านเราหากินยังไง เคยเห็นแต่อยู่ในคลิปชนบทว่า เขาหายังไงหอยกุ้งหอยปูปลาอยู่ยังไงค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากทุกท่านนะ มาดูวันนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจและก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ท่านได้เดินทางมาในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้มาเห็นหอย ก็ รู้สึกดีใจที่ท่านได้เดินทางมาด้วยตัวเองนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่พี่อยู่พี่เขานี่อย่าใช้เขานี่เขานี่เออเออ โอ้ยหยังบาดนี่ไง
โอ้ย โอ้ย กบนะคะขุดด้วยมือตัวเองนะคะถือด้วยมือตัวเองมึงได้ล่ะ
ค่ะวันนี้ ได้ หอยกว่าจะได้แต่ละตัวนะคะ
เหงื่อไหลย้อย
เหงื่อไหลมากเลยเหงื่อไหลใครย้อยนะ
ใครย้อย
ลำบากมากแดดก็ร้อน
ลำบากค่ะ เดินมาก็ไกล
เดินมาก็กว่าจะถึงที่หมายกว่าจะมาเจอหอยปูปลา
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้เวลาชาวบ้านไปขายไม่ต้องต่อเขานะคะ เพราะว่าลำบากในการหามากเลยค่ะไม่ได้หาง่ายๆ
ค่ะ เขาลำบากจริงๆค่ะสงสารเขานะคะ
สงสารไม่ต้องต่อนะคะซื้อเลย
เวลาซื้อก็ไม่ต้องต่อเขานะคะ ไม่ได้หาง่ายๆนะคะชั่วโมงนึงได้แค่นี้ค่ะ
เพิ่งได้2ตัวค่ะ
เดินมาตั้งไกล
เดินตั้งไกลค่ะ
ค่ะร้อนมากเลยค่ะ
ค่ะ
ได้คนละเล็กละน้อย
ร้อนค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็กระปูค่ะ
กระปูคุณนายนายกหาเองนะคะจับเอง
ค่ะส่วนจะได้หาเองนะคะ
ค่ะแค่นี้นะ
โอ้ยเหนื่อยมากเลยค่ะ
ถ้ามีปูไปขายที่ตลาดอย่าต่อนะคะ
คะ
ห้ามต่อ
ทริปหน้าถ้ามีทริปหน้าจะมีจะมาใหม่นะคะ
เอา อีหยัง
เครียด
อะไร
คลิปต่อไปเดี๋ยวมาอีกนะคะ วันนี้ได้
จะไปสอนกุ้งบ่
มาดูวิถีชุมชนของชาวบ้านตำบลนาสมัยนะคะ เห็นไปเห็นในตลาด เห็นหอยเห็นกุ้งแล้วก็เห็นเขียด ก็เลยคิด อยากจะมาคุณนายท่านนายกก็เลยอยากมาดูว่าเป็นแบบไหนหาง่ายหรือเปล่า
มาหาค่ะมาหาดูค่ะ
คุณนายท่านรองนายกคุณแม่นิตยา
ค่ะ ค่ะ จะดูว่าทำไง
คุณแม่สุภัตตามาว่าเขาหากันแบบไหนบ้างกว่าจะได้มาแต่ละตัวลำบากมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องต่อนะคะ
อย่าต่อนะคะ
เดี๋ยวทริปหน้าจะมีอะไรจะลงอีกนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะมาอีกค่ะดูแลเดี๋ยวจะมาหาหน่อไม้ใช่ไหม
ค่ะ จะไปหาหน่อไม้หากุ้ง
คลิปหน้าจะมาหากุ้งกับหน่อไม้นะคะ
ค่ะทริปหน้านะคะ ค่ะ
เตรียมสถาน
ค่ะ
แค่นี้
ที่หาหน่อไม้
สวัสดีค่ะ
ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ต่อบานเดอะไปเที่ยวกันเถอะ